ตลอด 25 นาทีนี้คุณจะได้พบกับ สิ่งที่คุณอยากรู้ และเราอยากให้คุณรู้ โดยผู้ดำเนินรายการฝีปากกล้า ไอซ์ ถามวัฒน์สุทธิพงศ์ เพราะนี่คือรายการ ICU
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ICU รายการที่มีความเชื่อเหลือเกินนะครับ ว่าคุณผู้ฟังอยากรู้อะไรต้องได้รู้ วันนี้นะครับดีใจจังเลยนะครับ ที่ได้กลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญอีกครั้งหลังจากที่ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตลอดทั้ง 2 สัปดาห์เลยนะครับ เราได้ พูดคุยกัน แบบเพียงอย่างเดียวนะครับ เพียงคนเดียวเลยนะครับ ก็อาจจะดูเหงาๆบ้างวันนี้มีแขกรับเชิญมา แล้วก็มีประสบการณ์ดีๆ ที่จะมาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังนะครับ วันนี้คุยกับพี่นิวอนุรักษ์ปฐมลิขิตการนะครับ ซึ่งก็เป็นคนคุ้นเคย นะครับของไอซ์แล้วก็น่าจะ มีความ แวดวงของสมาคมเนี่ยก็จะนะครับก็จะมีความแบบว่า มีการแบบพบหน้าพบตากันบ้างนะครับผมโดยเฉพาะในช่วงโห2-3 ปีก่อนได้ๆหรืออาจจะในช่วงของรายการนู่นเลยอะเมื่อ8 ปีก่อนนะครับ ก็ได้มีการเคยพูดคุยชวนกันมาทำกิจกรรมใดๆนะครับ วันนี้พี่นิวมีประสบการณ์ในเรื่องของการเข้ากองถ่ายรายการนะครับ ซึ่งมันเป็นการทำรายการในช่วงสถานการณ์แบบโควิด -19 นะครับที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ เขามีวิธีที่จะ ใช้ชีวิตอย่างไรท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ต้องทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีพี่นิว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ที่ฟังรายการ ICU อยู่ณเวลานี้นะครับผม
ก็ถ้าเกิดใครได้ดูรายการที่ออกอากาศไปแล้วนะครับ รายการดีมีดีนะครับของทางสถานีโทรทัศน์ททบ5นะครับผมไม่รู้ชื่อเลยไม่รู้ชื่อช่องเต็มๆของเขานะเอาจริงๆนั่นแหละนะครับผมเขาก็ออกอากาศทางช่อง5อยู่นะครับคือพี่นิวก็ได้ไปออกรายการมาแล้วทีเนี้ยประเด็นก็คือ เราก็ได้พูดคุยกันพี่นิวก็เคยเล่าให้ฟังอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยเนี่ยช่วงโควิดนี่คือแบบทุกอย่างแบบ เคร่งครัดรัดกุมอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะให้เอามาแบ่งปันกับทุกคนนะครับเผื่อแบบบางคนไม่รู้ว่าเอ๊ะในช่วงแบบเนี้ยเขาถ่ายรายการกันยังไงนะโดยเฉพาะแบบกับคนที่มองไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยครับพี่นิว
อืมโอเคครับผม อ่ะ ก็คือว่าให้พี่เล่าเลยหรือยังไงครับหรือไอซ์จะ
แล้ว เลยพี่เอาตั้งแต่แบบเฮ้ยแบบเขามีการแบบว่าเตรียมตัว กับพี่นิวยังไงบ้างในเรื่องของความปลอดภัยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อโอเค คืออย่างนี้นะเรื่องที่พี่เนี่ย จะไปต้องไป ในรายการเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว โดยใช้การสื่อสารเนาะก็คือเราทำงานในเรื่องของ กลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มเพื่อนเธอตลอดไปเนี่ยซึ่ง กลุ่มเนี้ยมันทำทุกมิติแหละแต่เราจะเน้นหลักๆเพียงแค่2ด้านก็คือเรื่องภาวะด้านในกับเรื่องของการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะครับ
ครับ
ทีนี้ทางรายการเองเนี่ยเขาก็ สืบจากเพื่อนฝูงสืบจาก คนในหลายๆคนที่เขาอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักพี่อะเนาะ
ครับ
ก็เลยมีคนเสนอชื่อพี่เข้าไปว่า ลองคุยกับพี่ไหมเพราะว่าพี่อยากทำงานด้านนี้แล้วก็ เราเป็นทั้งคนทำงานในรูปแบบของ ผู้ปฏิบัติงานแล้วก็เป็นในรูปแบบของ โครงการที่ผ่านมาเนาะ
อ่าครับผม
ก็เลยติดต่อเรามาเนี่ยทีนี้เราก็ เอ๊ะนึกว่าแบบ ตอนแรกเขาติดต่อมานึกว่าเขาอ้ำ
ครับ
เพราะว่าแบบติดต่อมาแบบ เป็นจำได้ว่าเป็นน้องผู้หญิงโทรมาชื่อน้องน้ำ
ครับ
ชื่อน้องน้ำโทรมาบอกว่าหนูนะคะ จากบริษัท JSL จำกัด นะเดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดพี่นิวช่วยรบกวนส่ง
ครับ
เขาเรียกว่า ประวัติส่วนตัวรูปธงรูปประวัติอะไรต่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนโทรมา
ประมาณแบบซีวี อืม
เดี๋ยวจะมีคนมาอีกคนนึงเดี๋ยวเราก็เลยเอ๊ะ หรออะไรเงี้ยโอเคส่งไปก็ส่งไปครับอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เนี่ย ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่โทรมาครับ
ครับ
ชื่อพี่อั๋นเนี่ยเป็น
เป็นโปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ใหญ่ครับเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่อยู่
อืม
JSL เนาะ
ครับ
แล้วก็ JSL เนี่ยก็เป็นผู้ถ่ายทำหรือเป็น organize ของรายการนี้
ทีม production เนาะประมาณนั้น
นะครับ ใช่เขาเป็นทีม production ทีมใหญ่
ครับ
พี่อั๋นก็โทรมาถามนั่นถามนี่ถามเรื่องทำงานกี่ปี งานประจำทำอะไร แล้วงานที่เราเคยทำมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็
ครับ
ของานจากกลุ่มเพื่อนเธอไปเราก็เลยแนบพอดแคสต์ไปให้เขาดู
อืม
นะครับพอดแคสต์อยู่กับบ้าน
อ่า
จำได้ว่าเรา ทำพอดแคสต์กันปีที่แล้วเรารู้สึกว่าเราจะ ชื่นชอบมันอะเนาะก็เลยแบบ
ครับ
แล้วก็แนบงานเก่าๆไปมีอยู่ 2-3 งานก็เป็นงานของ ภาวะด้านในที่ทำกับกลุ่มคนพิการทางการเห็นใน ในโซนของคนทำงานในออฟฟิศ
ครับ
เนาะก็จะแบบทุกคนก็ โอเคแหละก็ส่งไปแล้วก็ส่งรูปตอน อริยบทต่างๆอะไรเงี้ยครับไปให้
อืม
ทีนี้ ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็ติดต่อกลับมาครับว่าเขาจะนัดถ่ายทำทีนี้ เขาจะส่งบทมาให้เรา
อืม
เขาเรียกว่าเป็ น draft 01เขียนว่า
อืม
DBD draft 01เสนอ กองเซ็นเซอร์
ครับ
เสนอกองเซ็นเซอร์ คือหมายความว่ารายการนี้เขาเป็นรายการ สาธารณะเหมือนกับ ต้องมีการเสนอเพื่อตรวจพิจารณาเนาะ
อืมก็อยู่ตาม
ขอรับการอนุมัติเซ็นเซอร์
ก็อยู่
บางคำพูดที่อาจจะแบบ
อืม กระทบกระเทือน
อาจจะดูแบบกระทบกระเทือนบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้เราก็ได้ draft นั้นมาอ่านเนี่ย เห็นแล้วตกใจครับ draft มี15หน้า
อืมก็คือเป็นบทละเอียดเลยอะสมบูรณ์เลยแหละเป็นบทสมบูรณ์
ละเอียดครับเข้ากี่โมง scene ภาพเสียง sound effect ทีมแสง ทีมแต่งหน้าเข้ากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครับละเอียดมากเลยครับ
อืม
คือจำได้เลยอ่านเขาส่งเป็นไฟล์ Word มาให้พี่เนาะ
ครับ
หน้าแรกนี่จะเป็นทีมดาราครับทีมดาราว่า ดาราใครจะมาเป็นคู่กับเราอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซีนหนึ่งซีนหนึ่ง take หนึ่งซีนหนึ่ง take สองอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็จะมี intro ก็จะมี sound อีกราฟิก มี ทีม pre screen ก็คือเป็น สกรีนด้านหลังนะครับเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็น
พื้นหลัง
เขาเรียกเป็นฉากหลังอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
โต๊ะจัดยังไงแสง light แสง room แสง follow อะไรอย่างเงี้ยครับละเอียดครับละเอียดเป็นมืออาชีพมากครับ
ก็พูดง่ายๆว่าคือเขาก็เขียนเป็นบทตัวเต็มเลยคือถ้าเกิดคนที่เรียนนิเทศศาสตร์มาครับคือเวลาเราเขียนบทโดยเฉพาะบท ในส่วนของทีวีเนี่ยนะหรือบทโทรทัศน์อะนะครับก็คือมันจะต้องเขียนตั้งแต่ว่าอะไรอยู่ตรงไหน นะครับอันนี้คือไม่ เรายังไม่นับเรื่องการแบบบทพูดด้วยนะมันจะต้องแบบมันต้องเขียนให้ชัดอะ
ใช่ใช่ใช่
ภาพต้องชัดว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างแสงเท่าไหร่อย่างไรอะไรมาเนี้ย จึงจะแบบว่าพอดี
กล้องกี่ตัวไมโครโฟนกี่อัน
เออ นะครับ
ล่ามกี่คนแล้วก็ใครเป็นคนสัมภาษณ์
คนที่ใช้ มีกี่คนอย่างไรอะไรมาเนี้ยครับคือ
อ่าละเอียดครับละเอียด
มันต้องคอย ละเอียดใช่ใช่ทีเนี้ยก็เลยอยากรู้แล้วว่าพอพี่นิวแบบได้บทมาเรียบร้อยเสร็จแล้วปั๊บ พอถึงเวลาต้องถ่ายทำเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างจะสำคัญเลยคือแน่นอนเรื่องบทมันก็ต้องจำให้แม่นนะครับอย่างเรียงน้อยๆเนี่ยต้องมี คำสำคัญในหัวหรือ keyword ในหัวนะครับแต่อีกเหนือสิ่งอื่นใดแล้วอะในเรื่องของแบบมาตรการความปลอดภัยใดๆอะไรมาเนี่ยตั้งแต่วินาทีที่พี่แบบก้าวเข้าไปใน
อ๋อ
ตรงกองนั้นอะเป็นยังไงบ้างอะพี่
เปลี่ยนแมสครับ
โดนเปลี่ยนแมสเลยเหรอพี่
เปลี่ยนแมสใช่
ธรรมดาพี่ใช้ยังไงอะ
เห็นหน้า แมสขาว เห็นหน้าพี่ปุ๊บ เขาจะเดินนะคุณอนุรักษ์คะเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนนะคะ ขอเปลี่ยนแมสนะคะปุ๊บ จะมีช่างแต่งหน้าซึ่งทางช่างแต่งหน้าคนนี้เป็นช่างแต่งหน้าของคุณสันคุณ ของนาคอมอะครับ
อ๋อ ช่างแต่งหน้าประจำ
ใช่แล้วก็เป็นช่างแต่งหน้าของคุณ
อืม
ดูสัญญา
อ๋ออืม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 
เจ๊เขาเดินมาแล้ว ขอโทษนะคะแต่เจ๊แกจะเป็นแบบ จะเป็นLGBT นะเออ
อืมเข้าใจ
เออเจ๊ก็จะเดินมาบอกว่าเดี๋ยวคุณอนุรักษ์ขออนุญาตเปลี่ยนแมสนิดนึงนะคะ
อืม
ปุ๊บ เขาก็จะเอาแมสมาให้เราทีนี้เอาแมสมาให้เราเนี่ย
เป็นแบบไหนอะพี่
เป็นแมสดำครับ
อ๋อ
เป็นแมสดำแล้วก็เขาให้เหตุผลที่เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนแมสเพราะว่า เราจะต้อง concentrate กับภาษามืออยู่ที่อยู่ข้างๆกัน
ครับ
เพราะเขาเป็นภาษามือเต็มจอเนาะ
เป็นรายการที่มีภาษามืออืม
ที่ปกติอะถ้าเป็น ภาษามือที่เป็นรายการข่าวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่จอมุม
ขวา
ล่างด้านขวาสุดซึ่งมันเล็กมากเลย
ใช่ เล็กมากอืม
มันเหมือนกับ นึกถึง
<coughs>
เหรียญบาทอะครับเอาเหรียญบาทไปทาบบนหน้าบนเหรียญอย่างง่ายสุดคือเหรียญ10 อะ
อ่า อืมอืม
ไป ไปวางบนหน้าจอก็เต็มภาษามือแล้ว
อืมอ
แต่อันืเนี้ยคือเขาทำให้มันเป็นภาษามือที่ใหญ่ก็คือเท่า
ม
คือคนที่อยู่ข้างๆเราอะครับเขาจะคอยทำภาษามือให้กับคนที่พิการทางการได้ยินอะ คอยพร้อมกับที่เราพูดอะครับ
อืม อืม
ซึ่งบทที่พูดเนี่ยต้องเป๊ะมากเลยนะเขาจะบอกไปก่อนว่า หลุดสักนิดหน่อยเลยเนี่ยมันก็ได้นะแต่มันก็ต้องมานั่งทำความเข้าใจกันเลยอะครับว่า
<laughs>
จะออกนอกกรอบกันมากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่ขึ้นอยู่กับล่ามด้วยนะถ้าล่ามโปรอะครับเราพูดยังไงเขาก็แปลได้
อืม อื ม
อ่าต่อไปพอเราเข้าไปข้างในคือต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเราไปอัดกันที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งซึ่งบรรยากาศดีนะผมยังชอบเลย
อืม
อยู่ตรงใกล้ๆกับคอนโดของคอนโดพี่นี่แหละแต่ว่า มันอีกฟากหนึ่ง
อืมอืม
มันอีกฟากหนึ่งก็คือมันอยู่ใกล้ๆกับ ท่าน้ำนนท์
อืม
ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่
บรรยากาศดี
private ครับเขาเช่าทั้งวันเลย
อืม
เขาเช่าทั้งวันเลยแล้วก็มันเป็นเหมือนโบสถ์คริสต์อะครับ
อ่า
คือสามารถจะใช้ได้ทั้ง ส่วนด้านนอก แล้วก็ส่วนแล้วก็ทั้งในห้องแอร์แต่ว่า
ครับ
วันนั้นเนี่ยเขาให้พี่อะถ่ายอยู่ในห้องแอร์
อืม
แล้วก็จะมีทีมงานบางส่วนที่เขาต้องไปขายข้างนอกอะครับพวกเปิดปิดรายการหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยู่กันข้างนอก
อ๋ออ๋อคือหมายถึงว่า ก็คือคนที่แบบว่าพูดคนที่ต้องสื่อสารกันเนี่ยก็คือก็อยู่กันข้างในแบบเป็นแบบว่าที่แบบมิดชิดเลยอะไรประมาณนั้นส่วนคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
ใช่ครับ
ก็คือจะอยู่ข้างนอกกันไป
ก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่าเขาก็กันโซนครับโซนหนึ่งคือโซนถ่ายทำอ่ะคนที่เป็นช่างแต่งหน้าคอยสคริปต์คอยดูบทคอยอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ห่างๆกันนะครับ
อืมอืม อืม
คือห้องเนี่ยมันจะเท่ากับถ้าใครเคยไปสมาคมคนตาบอดก็คือ ชั้นสี่ทั้งชั้นอ่ะ
อ่าอ่านึกออก
ทั้งชั้นสี่ที่ทุบห้องออกหมดเลยอะนะ
อ่าอ่าอ่าก็คือให้แบบว่าเป็นห้องโล่งๆนะนึกสภาพว่าชั้นสี่คือห้องโล่งๆอ่าไม่ได้แบ่งอะไร
นั่นแหละ ก็คือเป็นห้องโล่งๆแล้วก็ เขาก็จะแบ่งเป็นโซนนี้คือโซน backup ก็จะเป็นพวกแต่งหน้าทำผมอะครับ
อืมก็จะอยู่อีกที่หนึ่งอยู่อีกจุดหนึ่ง
โซน แต่อยู่ในบริเวณเดียวกันแต่อยู่คนละมุม
อืมอืมอืม
แล้วก็
โซนไหนทำก็จะเป็นโซนอีกที่หนึ่ง
ส่วน ใช่ครับแล้วก็ถ่ายทำก็จะเป็นโซนถ่ายทำก็จะเป็น ภาพกล้องพิธีกรคนเขียนบทกำกับบท
ครับ
อะไรเงี้ยก็จะอยู่อีกมุมหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะเป็นโซนนั่งพักสำหรับ คนที่เขา เป็นแขกเหมือนคล้ายๆกับ สมมุติมีคนมาตรวจงานเขาก็จะอยู่กันตรงนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าในนั้นจะมีเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนอะอย่าง
อืม
JSL ก็จะมาตรวจ
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่หมุนเวียนกันเข้ามาตรวจเพราะว่าอาจจะด้วยแบบต้องคือมันด้วยเป็นงานศิลป์งานอาร์ตงานภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วมันเกี่ยวกับคนพิการด้วยอืม
เขาต้องเป๊ะมากอะไร เขาก็เป๊ะคือเขาก็วนๆกันเข้ามาแต่ผมอะไม่เห็นหรอกนะแต่ผมเห็นคนแบบเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันอะเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็กลับเดี๋ยวมีการยกมือไหว้เราก็รู้แล้วเขากลับกันละอะไรเงี้ย
อืม อื
แล้วก็หมุนคนเข้ามาใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ม ครับครับ
คือทีมอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าทีมชุดเล็กนะ
ใช่ใช่
โดยทีมทั้งหมดมีอยู่ประมาณ เขาบอกว่าวันนั้นประมาณเกือบ30ประมาณสัก20คนนะครับ
อืมอืมเพราะว่าโดยข้อกำหนดเขาก็ไม่ให้เกินอยู่แล้วโดยปกติ
ใช่ครับ20 คน
อืม
แล้วก็ พอเข้าไปนะครับ แบ่งโซนอย่างที่เมื่อกี้ผมได้กะแบบเล่าให้ฟังอะเนาะ
อืมอืม
ก็ แล้วก็โซนถ่ายทำเนี่ยจะเป็นที่อะไรที่น่าสนใจมากเพราะว่า
ยังไง
โซนถ่ายทำเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นจุดเลย
ครับ
เขาจะ blocking เราอะครับให้อยู่เก้าอี้มันจะมีเก้าอี้สำหรับนั่งเพื่อใช้กล้องอะ สมมุติกล้องเรากล้อง3
อืม อืม
กับกล้อง1อะไรเงี้ยครับเขาไม่ให้เรายกลุกนะเขาไม่ให้เราเดินเพ่นพ่านเลยอะครับ
อ่า ก็คือให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีคนพาเราแบบเดินออกไปกินน้ำไหมคะเดี๋ยวหนูจะพาไป เอาน้ำไปให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบจะพาเราแบบเหมือนเราเหมือนอุปกรณ์ทุกอย่างเขาคือเขามีความหมายอะนะ เพราะว่าถ้าชนไปอย่างหนึ่งนี่ก็หลายตังค์อะครับ
ไอ้กำลังสนใจเรื่องนี้พอดีเลยพี่คืออย่างนี้ คือด้วยความที่เราต้องอยู่ แบบเว้นระยะห่างกันแบบเนี้ยแน่นอนพิธีกรเองกับแขกรับเชิญเองมันก็ต้องมีความห่างกันในระยะหนึ่งถูกไหมพี่
ถูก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 
และทีเนี้ยในเรื่องของการช่วยเหลือโดยเฉพาะกับคนตาบอดแบบเนี้ยเราจะมีวิธีการช่วยเหลือยังไงไม่ให้แบบมันดูแบบเฮ้ยห่างเกินหรือว่าแบบมากเกินไปอะไรแบบเนี้ยพี่
จริงๆจริงๆนะพี่จะบอกว่ากองเนี่ยเขาปล่อยแบบ อะไรนะเดี่ยวเลยนะคือเหมือนกับพี่ไปนั่งใช่ไหม
ครับ
เขาก็จะมาถามแค่ช่วงแรกว่าจะกินอะไรไหมคะมีข้าวต้มนะ มีข้าวหมูแดงนะมีกาแฟนะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
พอเราบอกความต้องการเราไปปุ๊บเขาก็จะเอามาให้เป็นแบบ new normal อะครับเป็นกล่องกล่อง
อืมอย่างนั้น
เป็นกล่องแล้วก็เหมือนกับ สมมติถ้าจะขอเพิ่ม
ครับ
เราจริงๆนะ ต้องบอกเขาแบบพี่ครับรบกวนไปหยิบมาให้หน่อยอะไรเงี้ยครับคือต้องใช้การตะโกนกันนิดนึงนะครับ
อืม อืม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 
เพราะว่าเขาตั้งโต๊ะห่างกันอย่างน้อยๆก็3ช่วงตัวเนาะ
ครับ
3ช่วงตัวครับคือเหมือนกับทุกคนก็ต้องแบบแล้วทุกคนก็นั่งประจำโต๊ะโต๊ะใครโต๊ะมันก็จะมีแค่ โต๊ะละคนสองคนหันหน้าห่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จะไม่ได้แบบมานั่งจู้เหมือนงานเลี้ยงแบบงานกินเลี้ยงแบบ
จะไม่มีแบบ
10 คนแบบ
นั่งติดติดติดกันเป็นโต๊ะจีนหรือว่าโต๊ะแบบสี่คนที่เรากินตามร้านอาหารกันแบบนั้นไม่มี
อ่า อ่าใช่ อ่าคือถึงทีมเขาจะ20คนอ่ะ แต่เขาก็นั่งกระจายกระจายกันบางคนก็ไปยืนอยู่ข้างนอกบางคนก็
อืม อื ม
ไป นั่งเอาเก้าอี้นั่งไปอยู่แบบตามมุมต่างๆเพราะยังไม่ถึงคิวถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือเขาก็ถ้าเกิดถึงคิวเมื่อไหร่ก็คือจะมีการเรียกกันใดๆกันอะไรมาเนี่ยให้แบบว่ามาตรงตามจุด
อ่าเขาจะรู้เวลากันเนาะคือเขาทำงานกันเป็นมืออาชีพอะครับ
อ
พอสมืมติว่า 9 โมงปุ๊บคิวพี่ต้องขึ้นเนี่ย
ม
เขาก็จะบอกเดี๋ยวคุณอนุรักษ์เดี๋ยวรบกวนนิดนึงจะต้องแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ช่างคนเนี้ยก็จะเดินมาช่างอย่างช่างนาคอมคนเนี้ยที่พี่เล่าให้เขาฟังอ่ะที่เล่าให้ผู้ฟังฟังอะครับ
อืม ครับ
ก็จะเดินเข้ามาเดี๋ยวขออนุญาตแต่งหน้านิดนึงนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ใดๆอืมอืม
เขาก็จะแบบเหมือนคล้ายๆกับเราก็จะมีหน้าที่คือ แต่งหน้าโดยไม่ต้องถอดแมส
อ๋ออุ้ยทำได้เก่งเก่งเนอะอืม
เออแต่งหน้าโดยไม่ต้องถอดแมสก็คืออย่างของผู้ชายก็คือใส่รองพื้นใช่ไหม
อืมใช่
แล้วก็ขนตาก็คือ เราก็กรีดขนตาให้มันดำหน่อยอะไรเงี้ยครับใช้
อ่าให้มันดำหน่อย
อายไอไลเนอร์อะไรเงี้ยครับ
อายไลเนอร์เออแล้วก็มีการเพิ่มสีตรงที่มันเป็นเงาเงาของหน้าเราอะไรมาเนี่ยเงาตรงดั้งจมูกอะนะถ้าเกิดคนที่ออกทีวีบ่อยเนี่ยก็จะรู้ในเรื่องแบบนี้ซึ่งต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับว่าในการถ่ายทำเนี่ยเท่าที่ผมฟังมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยอยู่พอสมควรเลยอย่างน้อยๆเนี่ย
เออเออ โอ
เรื่องการแต่งหน้าใดๆเงี้ยเราก็ไม่ต้องแบบมานั่งแบบเปิดหน้ากากกันแล้วก็แบบเอ๊ะเขาจะเป็น
้
โควิดกันหรือเปล่านะหรือใดๆที่มันเราต้องแบบมีความกังวลนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับและเรื่องการช่วยเหลือเนี่ยก็
จริงๆ
นะครับ ยังไงพี่
จริงๆลืมเล่าไปเว้ยเวลาเรากินน้ำอ่ะ
อืม
เขาไม่ให้เรากินน้ำซ้ำแบบเขาให้เราเปิดน้ำเนี่ยคือเปิดเราทิ้งเลยนะ
โอ้ ต่อให้ไม่หมดก็คือก็ต้องทิ้ง
ต้องทิ้งใช่
อืมเนี่ยครับก็จะมีความปลอดภัยในแบบเนี้ยครับ
หรือ หรือถ้าไม่ทิ้งอ่ะโทษโทษโทษ
อืม
หรือว่าถ้าไม่ทิ้งอ่ะครับก็จะต้องมีแต่ชื่อตัวเองเอาไว้
อืมว่านี่คือของเรา
ใช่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 
นะครับเนี่ยเองอะครับที่มันเป็นความปลอดภัยที่คือสมัยเนี้ย <laughs> มันต้องทำกันแบบนี้ซึ่ง ในการช่วยเหลือใดๆอะครับผมก็ถือว่าไม่ใช่เป็นอุปสรรคเลยอะครับสำหรับคนตาบอดเราที่จะแบบว่าเอ๊ะเราจะไปกองถ่ายเราจะมีใครช่วยอย่างไรบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ น่าประทับใจเลยแล้วก็ รู้สึกว่าก็รู้สึกดีใจนะ กับการที่แบบว่าเออมันมีการแบบ treat คนตาบอดได้แบบพอสมควรเลยนะครับซึ่งก็เป็นประสบการณ์หนึ่งของพี่นิวนะครับที่ได้ไปร่วมรายการดีมีดีนะครับกับทางสถานีโทรทัศน์ช่อง5นะครับผมแล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีประสบการณ์ดีๆอะไรแบบนี้อีกนะครับก็จะนำมาแบ่งปันกับรายการ ICU อีกนะครับผมครั้งต่อไปจะพบกับใครก็เดี๋ยวมาพบกันอีกนะครับกับรายการ ICU และ ไอซ์ถามวสิริพงศ์สำหรับวันนี้ไอและพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ